ตึ้งแต่ละแหลกแตกตึ้งแตกตึ้งแตกตึ้ง
นะหลังจากที่เรากลับมาจากซื้อร่มนะฮะ ตอนนี้เราก็กางร่มออกมาแล้วนะโอ้โหมันใหญ่มาก
อดีตทหารอุทยานไหนเนี่ย
เออ
นะครับ
อดีตทหารเรือนะอย่าไปเล่นเด้อ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะร่มมันใหญ่
อย่าไปเล่นเด้อ
เยอะมันแน่นตอน
จริงๆ
ของหนูก็ขนาดนี้แหละ
นี้นะจะหาทางพักผ่อน
อืม
หนูไม่ได้เอามา
เสือ
เราไปดูป้ากินอะไรไปไหม
เสือบักถั่วเฮานี่ เจ้านี่
แอดมินไม่กล้าไปเพราะแดดจะนั่นไป
มันแดดร้อน
ไป
เมื่อเช้ามีคุณตามมาขายถั่วนะพี่เสือก็ช่วยซื้อ
ไปไหม
ลูกจิ้มไว้อย่างไหนเนี่ย
ไปหนึ่งมัดยี่สิบบาทนะฮะ
มาพ่อผมไปแล้วพ่อ
ไปเลย
เออไปเลยตามไป
โอ้โ
ไป
เลย
ห
ไปแล้วลุงจิมไปแล้ว
เออได้แล้วก็ฉลอง
เหมาะ
นะคะ
เลยนะคะ
กับลุงจิมมากเลยอ่ะ
ไปค่ะขันได้แล้วก็ไปเลยค่ะพี่น้อง
นั่นหมุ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 นรอบหน่อยเออ
ลุงจิมควงใครไปไหน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ชื่อคลิป
สั่งให้หมุนก็หมุนนะคะคราวนี้
ใช่
สาวน้อยที่ไหนเดินตามลุงจิมไปไหน
อ่า
อ้าวนะฮะ ชื่อคลิปของเรานะ
เอาแล้ว
พี่เสือจองแล้วนะฮะ
สาวน้อยมาจากไหนทำไมถึงไปกับลุงจิม
ของพี่นะลุงจิมควงใครไปไหน
เออ
โอ้ไม่ใช่
เอาแล้วลุงจิมเป็นประเด็นอีก
<laughs> ลุงจิมโดนแล
แล้วนะมีเริ่มก็พากัน้แล้ว
ว <laughs> ของพี่เนี่ยซื้ออย่างนี้แหละ
และสรุปคือใครเมื่อกี้
ไม่รู้เลย
อ้าว
เสร็จแน่
สาวเสื้อด
เห็นแต่ ก้นลำไรลำไร
เอ๊ะ ใครเนาะ
อืม
โอ้
ำเอาแล้ว
เอ้าไม่รู้จัก
อ่าแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี
มีได้
เอฟ ซี ที่น่ารักนะฮะสั่งซื้อซื้อผลิตภัณฑ์
อ๋อออสเตรเลียพี่ออสเตรเลียแบบเออ
ที พี Coffee นะครับ มอบกับ
เรื่องของพี่ชัย
มอบให้กับนะฮะเพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
พี่อนุวัฒน์ฝาก
เสื้อบ้านนะ
เอาพี่หนูว่าเมื่อกี้
ต้องทำงาน
อนุวัฒน์ก็
ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไปไหนแล้วล่ะ
พี่อนุวัฒน์ไปบ้าน
เหรอ
ฝากใครไว้ได้
ฝาก
ฝากพี่เฟื่อง
ไหมคะ
ฝากพี่ไว้ก็ได้
ก็ได้
นี่ไง
จากคุณเฟื่องเพราะว่าเพื่อนอยู่แถวนี้
ฝากไว้ก็ได้ค่ะ
อันนี้
ประจำชื่อไว้แล้ว
ก็จะมี
อืม
แอนจดชื่อไว้แล้วค่ะ อันนี้พี่อนุ
อ๋อ
เดี๋ยว
วัฒน์
ค่ะ
ฝากไว้กับ
ครับ
อันนี้ของพี่ชัย
เออไว้นี่
ค่ะ
ตาม
ก็ได้
อ๋อ
อันนี้พี่พี่เหน่งเมเดย์
เลย
อ๋อ
พิมพ์ชื่อไว้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีชื่อแล้วกำกับไว้แล้วเนาะ
กลับวันแล้วเดี๋ยวฝากคุณเฟื่อง
ค่ะ
อ่าไม่ยากนะครับ
ไว้ก็ได
อืม้ฝากไว้ตรงนี้เลยไปไหน
ไม่ยากถ้าอย่างนั้นนะครับ
แอดมินกลับวันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ จะกลับแล้ว เพราะว่าต้องไปซื้ออุปกรณ์ ที่สกลต่อ
อ
โอ
ค่ะ
ื
้
แล้วก็กลับไปแพ็คของ
ม อืม
แต่แพ็คของนะออเดอร์น่า
งานตอนนี้
ขายดีมากเลย
จะเยอะรัวๆเนาะ
แอดมินรับมือนะคะจนล้นเลยนะคะ
เยอะเยอะ ออ
ขายดิบขายดีนะเสือ
ออเดอร์เยอะ
สต็อกเรามาล็อตแรกเท่าไหร่แอดมิน ประมาณกี่กล่อง
สามตัน
ยังยังไม่ยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
ไม่รู้นะคะ
<laughs>
อืม
นะหนึ่งกล่องสามร้อยยี่สิบบาทนะฮะหนึ่งกล่องจะมีสามซองเนาะ
ท่านใดสนใจนะคะสั่งซื้อได้นะคะ
ใช่สต็อกสเต็กเราไม่รู้หรอก
ทีพีสกิน ที พี คอฟฟี่
นะมีส่วนผสมของโสม แล้วก็อะไรนะ เห็ดหลินจือนะฮะ นี่นะครับ
เนี่ยนี่คืออะไร
ถั่งเช่า
เนี่ย
อันนี้คือเมล็ดกาแฟ
เนี่ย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 
นั่นแหละ อันนี้คือแบบเมล็ดที่บดออกมาแล้วนะฮะ ใจสั่งซื้อกาแฟก็ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ตอนนี้ทางนู้นเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แต่เราไม่มีร่มนะครับ
ไม่เยอะเลย
โอ้แต่ฉันทน
มันร้อนไปไม่ไหว เอฟ ซีนะ
มันร้อนมากแม่
แดดระอุเลยนะครับ
อืม
ต้องเป็นคนที่แบบ นะเขาเรียกอะไรทนแดดทนฝน
โอ้นะ ร้อน
ได้จริงๆนะเห็นไหมฮะ เปลวแดดระอุเลยนะครับ
เดี๋ยวจะไปเอาคลิปให้มันเต็มสัก
แม่ออฟไม่กางร่มเลยร้อน
พี่เสือเมื่อวานก็ได้ลองทานกาแฟแล้วนะครับ
ไปแล้วแล้วทำไมไม่ซื้อร่มมาด้วยล่ะพ่อ
นะหอมมากเนาะนะครับเป็นกาแฟที่ ใครที่ไม่ใช่
ดอกเท่าไหร่ตรงลุงจิมอะร้อยหนึ่งเหรอ
คอกาแฟนะอาจจะต้องเปลี่ยนใจก็ได้
ร้อยห้าสิบ
นั่นล่ะแม่ออฟซื้อเท่าไหร่คะ
เนาะทุกคนนะครับ หอมกรุ่นนะครับ
ร้อยกว่าบาทเหรอ
นะแม่เปาเอ้ยพ่อ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู
แม่ออฟถึงก็อดทนไม่ไหวนะฮะขอไปทำคลิปฝั่งนู้นบ้างเนาะนะครับ
Channel นะคะ อย่าลืมนะคะทีฟีคอฟฟี่ค่ะสวัสดีค่
แล้วพ่อเปาเป็นไงบ้างได้ยินข่าวหาบ้า
โอ้โ
ะ
นที่ห้วยน้ำเที่ยงได้บ้านหรือยังครับ
หดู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  นะกางร่มไปหาถ่ายคลิปกับเขาแล้วนะฮะ
ได้ทั้งได้ทั้งที่เลย
ซื้อเลยใช่ไหมครับ
อดรนทนไม่ไหวนะฮะ
เช่าอยู่
อยากได้คลิป
แล้วตกลงที่เก่าไม่เช่าแล้วใช่ไหม
ที่เก่านั่นแหละเขาติดติ้ดไวไฟให้ด้วยเรื่องนี้
โอ นะครับ มันร้อนมากนะทุกคนไม่ไหวนะฮะ
เขากลัวเรา
ไม่กลัวหรอกเขาติดไวไฟให้แล้ว
ต้องมีร่มแบบนี้ยังพอได้อยู่นะพอทนได้อยู่เนาะนะครับ
เหรอโอ้ยอยู่ใกล้แล้วเนี่ย
ห้าจี นู่น
บ่
โอ้ย
มีรหัสพอมีรหัสไหมเนี่ย
กลับเดินก่อน
มาแล้วมาแล้วนะฮะ ลุงจิม พี่เฟื่องเร็ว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 คลิปปังคลิปปังคลิปปัง
แล้วที่ผมเห็นไปไปเช่าที่ห้วยน้ำเที่ยงไปดูที่ห้วยน้ำเที่ยงเป็นยังไง
คลิปปังต่อเร็วเร็วลุงจิมควงสาวจากไหนมานะฮะ
ไปดู
เดินไปเดินมานะฮะตอนขาไปลุงจิมเป็นคนกลางร่มนะฮะ
โอ้ไปดูเฉย แต่ยังไม่ตัดสินใจเช่า
ขากลับนะสาวชุดดำเป็นคนกลางร่มแทนนะฮะเพราะลุงจิมอัพคลิป <laughs> ลุงจิมอัพคลิปนะฮะทุกคน
ก็อยู่ที่เก่า ตัดสินใจตอนนี้อยู่ที่เก่าเนาะ โอ้ ได้ย้ายละเพราะว่าเจ้าของบ้าน
ต้องให้สาวชุดดำกลางร่มให้แทน
มัดใจไว้แล้ว
สวัสดี
นะครับ
ติดไวไฟให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะเนี่ยนะคะ
ดีใจกับพ่อนิ่มครับ
ลุงจิมควงใครกลับมาคืน
มีไวไฟใช้ละ
อืม
อึดอัดนะ
ควงไปแล้วก็ควงมา
ใช่ควงไปแล้วก็ควงมาแหม
คิดตั้งแต่เมื่อสามชั่วโมง
อ้าว
ทำเป็นหมุนด้วยนะ เด็กวัยรุ่น
นั่นนั่นนั่น
นี่ โอ้โอ้เซเซ้เซ
โอ นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณหกหมื่นวิวเนาะนะครับ
นั
กาแฟ ทีพี
่
เซ
น
Coffee นะครับพี่น้อง
ข้างทางไม่เป็นไร แต่เท
เออ
กาแฟ ทีพี
ข้างเซข้างใจ
Coffee Coffee เนาะกล่องละสามร้อยยี่สิบบาท
อื
อืม
ม
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์
อ้าวตกลงคือใครเนี่ย
เก้า สอง ห้า
อ้าวอ้าวอ้าวกลางกันต่อ <laughs> เอ๊ะยังไงกันสองคนนี้ลุงกับหลาน
แย่งกันลงคลิป
ลุงกับหลานแย่งกันลงคลิปเหรอฮะ วิ่งไปหา location ที่มีสัญญาณดีนะครับ
มันมืดอะมันมองไม่เห็นเนาะ มันแดดมันส่องอ่ะ
โอ้ย ตอนนี้เนื่องจากแดดร้อนมากนะก็จะเห็นเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะครับ นั่งเมาะเมาะแมะแมะกันอยู่คนละจุดสองจุด ใต้ร่มไม้นะทุกคน โอ้อากาศอย่างนี้เหมาะกับการโดดน้ำมากเลย
เอาไหม
ป๊า
หนึ่งสองสาม
ด นี่คือสะพานรัก อะไรนะสะพานรักจำปาดงนะ มาไปหาคลิปกลับมาแล้วนะฮะแม่ออฟนะฮะ ส่วนพ่อเปาก็นั่งรออยู่ตรงนี้นะฮะ มายังไงไปไหนมา ไปหาคลิป ได้กี่คลิป
ได้คลิปเดียว
ได้คลิปเดียว <laughs> คิดว่าจะปังไหม
ก็คงไม่ฟังหรอกค่ะ
<laughs>
พูดนะ
ไม่ปังก็พัง
พูดน่าสงสาร
ก็ ก็คงไม่ปังหรอกค่ะ แต่ว่าหาทำการบ้านต้องขยัน
อ่าทำไปเรื่อย
ยังยังเก่งก็ได้คลิปหลักซาว
ๆอืม
เอาจริง ๆนะแม่พูด้จริง
โอ
ๆเพราะว่าเขาเขาลงหมดแล้วเราไปทีหลังเขา
ยนะเอฟ ซี ก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปด้วยเด้ออืม
สงสัยจะกลับไปกรีดยางแล้วล่ะ
โอ้ย
เอาความจริงมาพูดเลยแหละ
<laughs> อืมแล้วสรุปว่า สรุปว่ายังไงจะกลับวันไหนเมื่อไหร่ยังไงทำไม
ก็พรุ่งนี้นะพ่อ มันกระเทือนนะวันนี้จะนอนสักคืนหนึ่ง
วันนี้วันอะไรเนาะวันนี้ วันนี้วันเสาร์
จ้า
อ๋อนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ก็ยังไม่ได้นอนเลยเช่าบ้านไว้สองพันยังไม่ได้นอนสักคืน
จะกลับ กกอก อ้าวเมื่อคืนนอนไหนอ่ะ
นอนนี่เด
อ้าว
ไปยกเลิกไปแม่
<laughs> เมื่อคืนนอนอยู่ที่นี่
ใช่เพราะว่ามาเป็นเพื่อนลุงจิม
อ๋อมานอนเป็นเพื่อนลุงจิม
เรื่องของเรื่องอาบน้ำที่นู่นแล้วก็มานอนนี่
อืม
แต่แต่ที่เราเช่าคืออาศัยว่าชาร์จแบตอะไรด้วยไงเสือ
อ๋อชาร์จแบตทิ้งไว้
แต่ถ้าเราอยู่นี่เราก็ไม่สามารถเอ่อชาร์จโทรศัพท์เราได้แล้วก็อาบน้ำด้วยอะไรด้วยประมาณนี้
ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จแบตสำรองอืมอืม อืมอาบน้ำเข้าไปทำธุระที่บ้านพัก อืม เหมือนกันเลย
อืมอีกพรุ่งนี้ก็คงจะกลับแล้วล่ะ
อากาศก็ร้อน ครับ
ช่วงนี้เงียบนะแม่นะ
ก็อย่าลืมนะฮะทุกคนนะฮะ
อืม ช่องไหนก็เหมือนกัน
เข้าไปดูคลิปให้กับพวกเราด้วยนะนะครับ บางทีมันไม่เด้ง
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะมันบางทีมันอาจจะปิดการมองเห็น
อืม เออ มันไม่เด้ง มันไม่แจ้งเตือนไปหาเอฟ
อืม
ซี นะเอฟ
เพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็
ซีต้อง อย่ารอแต่กระดิ่งนะเอฟ
เราดำนาเนาะเราดำนาเราไม่ค่อยได้ลงคลิปมันก็เลยปิดการมองเห็นเราไป
ซีต้องเข้าไปที่ช่องด้วยนะครับ อืมอืมใช่ มีส่วนนะนะครับ
นี่ค่ะมีส่วนอย่างมากเลย
นะต้องไป search หาที่หน้าช่องเลย กดเข้าไปหาเฟื่องบุญชู Channel กดเข้าไปหาแม่ออฟกกอกกดเข้าไปหาเสือพาไปแบบนี้นะทุกคนนะคือถ้าเรากดไปหาบ่อยๆรู้ไหมต่อไปมันจะเด้งเองนะครับนะถ้า
ใช่
เอฟ ซี ขยันกดพิมพ์หาช่อง search หาช่องเองนะต่อไประบบ เอ ไอ มันจะจำได้ว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยสนใจอยากจะดูคลิปช่องนี้เดี๋ยวมันจะไปมันจะเด้งเองนะอืมขยันกดหาสักนิดนึงนะครับ
อืม
ถ้ามันไม่แจ้งเตือนเนาะนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกคนทุกช่องเลยนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปสวัสดีครับ